สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกทุกท่าน ตอนนี้ ผม ตอนนี้ผมเหนื่อย เหนื่อยเลย โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม กว่าจะเจอโอ้โหเล่นผม แย่เลยครับ แล้วดูความสูง สุดๆครับหมู่นี้ สูงมากเลยครับ โอ้ เดินขาล่างครับท่านผู้ชม เดี๋ยว เดี๋ยวขอพักกันครับ ไม่มีแรงขุดครับ เดินผม ผมเดินนู่นอะ นู่นครับ ผมเดินมาจากเขาลูกนู่นอะเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องกันครับ นู่นครับนู่นเห็นไหมครับ ผมเดินมาจากเขาลูกนู้น เดินอยู่อยู่หลังเขาลูกนู้นนะครับเดินขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ล้อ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 แล้วครับ แล้วก็ล้อมาข้างนี้แล้วก็ล้อกลับมาข้างนี้ล้อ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 แล้วก็ล้อนี่มาล้อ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 นะครับ แล้วก็ล้อไปล้อไปนู่น ล้อไปนู่นไปลงเขาฝั่งนู้นครับไปอยู่หุบนู้น ไปห้าหุบนู้นมา แล้วผมก็ล้อกลับมากลับมาล้อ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 กลับมาข้างบนนะครับเมื่อกี้ตอนล้อไปล้อไปข้างล่างตอนขึ้นมาขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็กลับมาเจอนี่ นี่ครับกลับมาเจอโอ้โห ก็ พอเราเจอเห็ดมันก็หายเหนื่อยนะครับ ดูนะครับมีตัวอะไรมากินไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็นพวก น่าจะเป็นไก่ครับ ยังมีรอยจิกเห็นไหมเนี่ย รอยฟันเห็นไหมครับเนี่ย รอยปากรอยปากไม่ใช่รอยฟัน ต้องขออภัยนี่ครับรอยรอยปากมันเห็นไหมครับ หรือว่าไม่ใช่ ถ้าใครรู้ว่าเป็นตัวอะไรก็ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็รอย รอยจิกมันนะรอยปากมันนะ ไม่มีรอยตีนนะอ๋อ น่าจะเป็นไก่แล้วเพราะว่าไม่มีรอยเท้าเลย บานสวยนะครับนี่ ยังขาวอยู่ โอ้โห กินกันกระจายเลยนะครับ นู่นทางนู่นนู่นนู่นขึ้นไปทางนู่นนิดหน่อยนะ ขึ้นบนยอดเขาเลยนะครับเนี่ย สุดๆแล้วครับโอ้โหแย่เลยผม แล้วดูนู่นข้างล่างนู่น นู่นครับนู่น แล้วนู่นผมไล่มาจากเขาลงนู่น อ๋อหอก็จะเจอ โอเคนะครับเดี๋ยว ผมก็ทำการขุดละ ผมก็มาคนเดียวด้วย วันนี้ผักหวานไม่ได้มานะครับผักหวานไปโรงเรียน ไม่ได้พาผักหวานมาแล้วนะครับ วันก่อนพาผักหวานมาโอ้โหยุงกัดเต็มนะครับผักหวาน สงสารนะครับ โดนยุงกัดเยอะผักหวาน วันนี้ผัก วันนี้ผักหวานไปโรงเรียนละ อันนี้ก็เจออยู่ข้างล่างนะครับ เจออยู่ข้างล่างนู่นมีหน่อยเดียวนะครับ โอ้โหเจอทีแรกดีใจนึกว่ามีเยอะที่ไหนได้มีหน่อยเดียว เอียงนะครับเนี่ยวางถุงไม่ได้แล้ววางถุงก็กิ้ง เอียงจัด โอเคครับเดี๋ยว ผมก็จะทำการขุดนะครับ ถ้าเกิดว่า ภาพมันไม่สวยมันสั่นยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะผมมาคนเดียวนะครับ ผมมาคนเดียว ผมไม่ได้เอา ไม้ เซลฟี่มาครับ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วย ต้องขออภัยนะครับก็ ทนทนดูเอาหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็ เพื่อเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆให้ผมกับครอบครัวนะครับ ตอนนี้ก็ ครอบครัวก็กำลังลำบากลำบากครับ พูดแล้วน้ำตาจะไหลครับ ไม่พูดดีกว่า คุยเทศดีกว่า คุยเทศต่อดีกว่าครับเปลี่ยนเรื่องดีกว่าครับไม่เอาละ พูดถึงเรื่องครอบครัวแล้วเศร้า วันนี้ก็ผมหาเป็นวันที่สามแล้วนะวันที่สามวันที่ วันที่สามวันที่สี่แล้วสิ วันที่สี่แล้วครับ เห็ดมันก็ สภาพก็เริ่มจะไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ เพราะว่า มันขึ้นไปหลายวันแล้วนะครับ ใหญ่ครับสวยครับ อันนี้ต้องดันถึงยอดเลยนะครับถ้าดันไม่ถึงยอดไม่ได้เห็นครับโอ้เห็ดขึ้นยอดเขาครับ นี่ถ้าไม่มาถึงนี้นี่ ถ้าไม่ขึ้นมาฝั่งนี้นี่ไม่ได้เห็ดแล้วนะ ต้องดันถึงยอดเลยกว่าจะเจอเห็ดโอ้โหอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆให้ผมนะครับ นี่ครับ มีลูกมี มีผู้ชมบางท่านนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วที่ผมได้ แจ้งไปนะครับว่าผมขายโลละ โลละเท่านั้นเท่านี้ คือผมขายจริงๆนะครับ แต่ผมขายไปหมดแล้ว ผม ผมก็ได้ ขายไปร้าน ร้านค้าที่เขารับซื้อที่แถวบ้านนะครับ เออคือผมผมขายไปหมดแล้วนะครับไม่เห็นไม่เหลือเลยนะครับ ไม่พอขายนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับที่สอบถามเข้ามาว่า จะมาขอซื้อเห็ดนะครับ เพราะว่าพวกผม ผมไม่ได้ส่งขายนะครับผมก็ขายตามบ้านเลยนะครับ ขายร้านค้าที่บ้านนะครับ ผมไม่ได้ส่งไปข้างนอกนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เพราะมีท่านผู้ชมบางท่านนะครับ เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า จะขอซื้อนะครับ พอดี เราขายให้ กับแม่ค้าในหมู่บ้านหมดแล้วนะครับ แล้วเป็นราคาที่เราขายจริงนะครับ เราไม่ได้ตั้งราคาเราหรอกนะครับเป็นราคาที่เราขายจริงนะครับ แต่ว่าเราขายไปหมดแล้วเราไม่ได้ ส่งขายข้างนอกนะครับต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับ เพราะ เอฟ ซี บางท่านนะครับจะมาขอซื้อนะครับ เพราะว่าเห็ดเราเก็บไว้นานไม่ได้นะครับเรา เราได้เช้าเสร็จปุ๊บเราก็ขายเลยครับ เราไม่ได้เก็บไว้ครับ เก็บไว้นานไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเน่าไวครับมันเสียไวครับแล้วราคามันก็จะตกครับถ้า ถ้าตอนเย็นราคามันก็จะตกไวนะครับ ยิ่งราคายิ่งถ้าเห็ดเยอะก็ ราคาก็ตกไวอีกครับ โอเคครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ นี่ครับตัวอะไรกินยังไม่รู้กลิ้งมาข้างล่างเลย หนึ่งดอกกลิ้งมาข้างล่างเลย เข้าไป ลื่นครับ โอ้ กระเด็นกระดอนมาแล้วนะครับตัวอะไรไม่รู้ครับมากิน เดี๋ยวต้องแย่งกันไปครับ เขาก็เพื่อความอยู่รอดเราก็เพื่อความอยู่รอด โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการขุดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับชันมากเลยเห็นไหมครับ นี่ครับตอนนี้เห็ดเราอยู่ข้างล่างนะครับ ชันมากแล้ว ครับเดี๋ยวผมก็ขอ เก็บเห็ดใส่ถุงก่อนนะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วนะครับ งั้นแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ